สวัสดีสมาชิกทุกท่าน ในคลิปนี้จะมาเฉลย คำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า หลักธรรมในสัปปุริสธรรมเจ็ดข้อใด กล่าวไม่ถูกต้อง มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมดห้าตัวเลือก กอไก่ อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน ขอไข่ กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาล คอควาย ธัมมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเหตุ งองู ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักบุคคล จอจาน มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ท่านจะต้องอาศัยความจำอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าคำถามที่ตั้งขึ้นมานั้นเนี่ย ถามความจำ สาเหตุที่ทำ ที่ถามความจำเพราะว่า อยากจะทดสอบท่านดูก่อนว่าท่านจำได้หรือเปล่านะครับ ถ้าท่านจำได้นะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์นี่มันไม่ได้ยากนะครับ เพราะการวิเคราะห์เนี่ย มันจะมาจากพื้นฐานของการจำ นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้นะ เวลาผมอ่านหนังสือสอบ ผมต้องจำให้ได้ก่อน พอถึงข้อสอบที่มันวิเคราะห์ ก็เอาสิ่งที่เราจำเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วเอามาตัด ว่าตัวไหนใช่ตัวไหนไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าท่านมีสูตรเด็ดในการที่จะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องในแต่ละคำถามโดยไม่ต้องจำ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่เท่าที่ผมลองมาเนี่ย มันต้องจำก่อนนะครับถึงจะไปวิเคราะห์แล้วก็ตอบคำถามได้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ถ้าจำได้ ก็มีชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสท่องก็ท่องนะครับในส่วนของพวกหลักธรรมพวกนี้นะครับ สัปปุริสธรรมเจ็ดนะครับก็เป็นธรรมของสัตบุรุษ เป็นธรรมของคนดี เป็นธรรมของคนที่ โคตรดีเลยนะครับก็คือถ้าใครเป็นคนดีเนี่ยจะมีหลักธรรมพวกนี้ไว้นะครับ นะฉะนั้น ในมุมมองต่างๆเกี่ยวกับหลักธรรมเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะไปจับในสถานการณ์แบบไหนนะครับ แต่ถ้าถามถึง หลักธรรมที่เป็นหลักธรรมของคนดีเนี่ยต้องนึกถึงสัปปุริสธรรมเจ็ดหรือหลักธรรมของสัตบุรุษ ซึ่งมีอยู่เจ็ดข้อนะครับ แล้วทีเนี้ยแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีชื่อหลักธรรมที่เป็นภาษาบาลีนะครับ บางตำราก็จะเขียนเป็นภาษาบาลีที่อ่านไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่เท่าที่เจอมาเนี่ยก็จะมีการใช้คำบาลีประมาณนี้ครับอัตตัญญุตากาลัญญุตาธัมมัญญุตาปริสัญญุตามัตตัญญุตานะครับ และแต่ละ ข้อก็จะมีแปลเป็นไทยนะครับ ให้ท่านได้ จำด้วยนะครับฉะนั้นเวลาจำหลักธรรมเนี่ยต้องจำ ภาษาบาลีแล้วก็จำความหมายหรือจำหน้าที่ หรือจำลักษณะของบาลีข้อนั้นเอาไว้ด้วยนะครับ นะ ฉะนั้นเนี่ย ในข้อนี้เขาถามว่า หลักธรรมที่อยู่ในตัวเลือกตอบเนี่ยข้อไหนมันไม่ถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่า ธรรมที่เป็นภาษาบาลีนะครับหรือหลักธรรมเนี่ย กับความหมายนะครับหรือลักษณะของมันเนี่ยข้อไหนมันผิด นะครับ ต้องทำยังไงครับถึงจะตอบได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าท่านจำไม่ได้ท่านก็ตอบไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ได้นี่อาการจะประมาณว่าเฮ้ยอันนี้ก็ใช่เนี่ยอันนี้ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยอันนี้หรือเปล่านะครับดีไม่ดีไปจบลงด้วยการ เสี่ยงทายนะครับ หรือบางคนก็เลือกตามความชอบนะครับ บอกว่าเฮ้ยข้างบนถ้ากอไก่มาแล้วข้างล่างต้องเป็นคอควายนะอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบางคนไม่รู้อะไรเลยนะครับก็กามั่วๆไปเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาว่า จะตอบถูกหรือตอบผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่มันเสี่ยงนะครับนะฉะนั้นท่านต้องจำดีกว่านะ ในหนังสือของเราที่ขายนั้นหลักธรรมข้อนี้ จะอยู่ในส่วนของการเป็นข้าราชการที่ดี นะครับเขียนเอาไว้อย่างชัดเจน แต่ การออกข้อสอบ ไม่รู้ว่าคนออกข้อสอบเขาจะจับหลักธรรมเนี่ยไปออกไว้ในส่วนไหน นะครับไม่ใช่เฉพาะหลักธรรมข้อนี้นะ อาจจะเป็นหลักธรรมข้ออื่นอย่างเช่นอริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่พวกนี้นะครับไม่รู้ว่าเขาจะจับไปลงในส่วนของหลักธรรมข้อ ข้อข้อสอบแบบไหนนะครับจะเป็นภาคกการเป็นข้าราชการที่ดีหรือเปล่าหรือจะเป็นภาคขอ ตรงมาตรฐานความรู้ที่อยู่ในส่วนของ จิตวิญญาณความเป็นครูอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะเอาข้อสอบพวกนี้ไปลงตรงไหนหรือบางทีก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ผมบอกกับท่านว่า อ่านไปก่อนดีกว่าครับอันไหนที่ มันอยู่ในแวดวงของแวดวงของการอ่านสอบนะครับก็เก็บไว้เก็บเล็กผสมน้อยก็ได้นะครับ บางทีท่านก็อาจจะมีความรู้มาจากเพจอื่นๆก่อนหน้านี้แล้วหรือจากที่ท่าน เรียนจบปบัณฑิตมาเรียนจบครุศาสตร์มา หรือ เอ่อ เพิ่งไปอ่านจากหนังสือเล่มอื่นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ความจำที่ท่านต้องจำให้ได้ เฉลย คำตอบของข้อนี้ ท่านจะต้องเลือกตอบเป็นข้อ งองูครับปริสัญญุตาความเป็นผู้รู้จักบุคคลนั่นเองนะครับ งองูนี่ ไม่ใช่คำตอบที่ไม่ใช่ความหมายจริงๆของคำว่าปริสัญญุตานะครับ ปริสัญญุตาเนี่ยมันจะหมายถึง ความเป็นผู้รู้จักชุมชนหรือรู้จักสังคมนั่นเองนะครับแต่ว่าความหมาย ในตัวเลือกตอบข้อนี้นะครับปริสัญญุตามันเขียนว่าความเป็นผู้รู้จักบุคคล แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับแต่โจทย์เนี่ยเขาถามว่าหลักธรรมในสัปปุริสธรรมข้อใดกล่าวไม่ถูกก็ต้องเลือกงองูครับปริสัญญุตา มันไม่ได้แปลว่าความเป็นผู้รู้จักบุคคลแต่มันแปลว่าความเป็นผู้รู้จักชุมชนหรือสังคม นั่นเองนะครับ ส่วนความเป็นผู้รู้จักบุคคลนั้น มันจะเป็นหลักธรรมที่ ชื่อว่า ปุคลัญยุตานะครับหรือบุคลัญยุตานะครับประมาณนี้ นะ นอกนั้นนะครับก็เป็นตัวเลือกตอบที่ถูกต้องตามความหมายของมันเลยนะครับบางตำราเนี่ยเขาจะเขียนว่ารู้จักตนรู้จัก อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าบางตำราก็เขียนเป็น เป็นข้อความสวยๆให้อ่านแล้วก็ อ่านแล้วแบบรู้สึกดีประมาณนั้นนะครับฉะนั้นถ้าท่านมีสูตรลัดในการท่องอีกก็ ก็ดีนะครับจะได้จำได้นะ ทีนี้หลักธรรมสัปปุริสธรรมเจ็ดเนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดประการแล้วมันจะมีชื่อที่มันคล้ายๆกันอีก ไอ้นั้นก็เป็นเรื่องของการที่ท่านไปจำนะครับว่า จำยังไงให้มันแตกต่างกันและจำยังไงไม่ให้มันสับสนนะครับ ที่มันจะมีแบบคล้ายๆกันก็จะมีอัตถัญญุตากับอัตตัญญุตานะครับ รู้จักผลกับรู้จักตนนะครับ และที่หลายท่านมักจะตอบผิดคือข้อจอจานครับ ไม่มั่นใจว่ามัตตัญญุตามันคือความเป็นผู้รู้จักประมาณแต่ไปจำเป็นมัตตัญญุตาเป็นผู้รู้จักตนแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ นะ ฉะนั้นมัตตัญญุตาเนี่ยเป็นความรู้จักประมาณถูกต้องแล้วนะครับส่วนอัตตัญญุตาเนี่ยถึงจะเป็นความรู้จักตน ถ้าเรียน สามเณรนะครับหรือเรียนจบปริญญาธรรมมาเนี่ยพวกนี้ง่ายๆนะครับจิ๊บๆเลย ถึงไม่ได้เรียนแต่ท่องจำเล็กๆน้อยๆสะสมไปเรื่อยก็ท่องจำได้แล้วนะครับไม่เชื่อลองท่องสักสิบสิบรอบดูนะครับผมเชื่อว่าท่านจำได้แน่นอนนะ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ จำให้ได้ อย่าพลาด ผมพูดแบบนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้หมายความว่าข้อสอบข้อนี้จะไปอยู่ในสนามสอบจริง แต่ถ้ามันออกแล้วท่านจำไม่ได้ ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือท่านจะไม่มั่นใจในการที่จะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องไงครับ ฉะนั้น จำไว้ก็ดีไม่จำก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ คงจะจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านต้องการจะให้นำเสนอในส่วนหัวข้อตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ยินดีที่จะไปอ่านแล้วก็จะไปหาเรื่องราวนั้น มาตอบคำถามให้กับท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังคำอธิบายเฉลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ